กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือ Last Fortress นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแนว MMORTS นะครับ ก็คือสามารถบวกกันได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เป็นแนวแบบสร้างฐานนะเนาะแต่ฐานของเกมนี้จะเป็น shelter แทน ซึ่ง setting ของโลกก็คือเต็มไปด้วยซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องบริหาร shelter นะครับทั้งด้านทรัพยากรใช่ไหมด้านกองกำลังฐานของเราเนี่ยเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากทั้งซอมบี้แล้วก็จากคนไปให้ได้ครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ จริง ๆ แล้วเราเล่นตาม quest นะดูด้านซ้ายล่าง เขาจะมีบอกตลอดเลยว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นช่วงแรกๆนะก็คือเราเนี่ยจะเพิ่งมาเจอตัวของ shelter เนี่ยครับเป็นลำดับแรกเลยนะครับ แล้วเราก็จะสร้างพวกสิ่งก่อสร้างที่เป็นอำนวยความสะดวกแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อะอย่างเช่นการทำอาหารอะไรเงี้ยและเกมนี้ทำอาหารก็คือจับหนูนะเห็นเห็นหนูตัวใหญ่ๆป่ะเนี่ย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 ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันนะครับก็คือเราเนี่ยดักหนูนะครับแล้วก็หนูมาติดแล้วก็เอาหนูนี่แหละไปทำอาหาร ซึ่งช่วงแรกท่านผู้ชมต้องเล่นเองนะครับคือมันจะยังไม่มีระบบ auto มาให้ต้องคลิกเองต้องจับหนูเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องทำอาหารเอง แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆอะครับมันจะมีเรื่องของการวิจัยอ่าดูด้านซ้ายเห็นไหมเห็นขวดยาใช่ไหมเออมันจะมีเรื่องของการวิจัยที่ทำให้เราสามารถวิจัยแล้วก็จะเปิดฟังก์ชันต่างๆของเกมอะครับเช่นการทำอาหารอัตโนมัติเห็นไหมครับการขุดแร่อัตโนมัติการหาน้ำอัตโนมัติอะไรแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะมาเรียนได้ส่วนการต่อสู้นะครับก็จะมีสองที่ใหญ่ๆเลยนะครับก็คือในโพรงถ้ำของเราเนี่ยแหละครับคือก่อนที่ท่านผู้ชมจะทำการขุดแร่หรือขุดเหมืองได้เนี่ยมันจะเป็นแบบรังของซอมบี้อ่ะเราจะต้องเข้าไปทำลายซอมบี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูเลยนะฮะเขามีบอกพลังที่แนะนำอยู่แล้วว่า สี่หมื่น กว่าแต่ว่าตี้ผมไม่ไหวทำไงดีเดี๋ยวลองสู้ดูก่อนละกันแพ้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้โดนซอมบี้กินตัวละครตายไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองสู้ดูก่อนละกันคือการต่อสู้เป็นแนว auto เลยท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรนะครับก็คือแค่จัดทีมแล้วก็อัปเกรดตัวละครอย่างเดียวตัวละครไหนที่มี skill เดี๋ยวเขาก็จะใช้ skill เมื่อเก็บเกรดครบเห็นเห็นเกรดไหมก็คือตรงหลอดเลือดก็จะสว่างขึ้นอะไรเงี้ยนะครับและดูฝั่งศัตรูมี skill ทุกคนเลยฝั่งผมมี skill แค่สองคนหลังเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าการต่อสู้นี้ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะถึงแม้ว่าพลังของผมจะน้อยกว่าศัตรูเยอะก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ และแล้วก็ผ่านไปได้จริงๆนะครับได้รับพวก อี เอ็กซ์ พง อี เอ็กซ์ พี อะไรมาด้วยทีนี้พอตัวของถ้ำซอมบี้เคลียร์แล้วเนี่ยเราก็สามารถสร้างที่เก็บแร่ได้และเวลาเราสร้างสิ่งก่อสร้างครับจะมีตัวละครนะครับที่เป็น เอ็น พี ซี ให้เราเลือกสองคนนะถ้าเกิดอยากจะเลือกมากกว่านี้จะต้องเติมเงินนะครับพูดง่ายๆคือเราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้พร้อมกันสองรายการนะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินนะนะ โอเคเมื่อสร้างเสร็จแล้วแน่นอนครับก็ต้องเปิดใช้งานฟังก์ชันของมันด้วยนะครับทีนี้การเก็บแร่เราต้องส่งพลเรือนนะครับคือพลเรือนเนี่ยเเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันว่าได้มาได้ยังไงครับมันได้มาจากหลายวิธีนะครับในมุมส่งคนไปทำงานก่อน อ่ะทีนี้พลเรือนครบสิบ สิบแล้วนะครับก็ดูด้านซ้ายนะครับที่มันเป็นตัวของจานดาวเทียมครับมันคือเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ใช้ในการสำรวจและต่อสู้นั่นเองบางกิจกรรมเนี่ยมันจะได้รับตัวของประชาชนด้วยนะครับแต่ว่าบางทีแบบเราไม่สามารถที่จะรับประชาชนเพิ่มได้เพราะว่าอย่างเงี้ยการผลิตอาหารเราต่ำเกินไปมันจะรับคนเข้ามาที่ shelter ไม่ไหวนั่นหมายความว่าผมจะต้องไปอัปเกรดเกี่ยวกับการก่อสร้างที่เป็นอาหารก่อนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีตัวของห้องนั่งเล่นนะครับอยู่ไหนเอ่ยผมหาก่อนและเกมนี้มันก็ซูมออกไกลๆก็ไม่ได้นะอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยห้องนั่งเล่นเนี่ยมันจะทำให้พวกประชาชนเนี่ยเราสามารถเข้ามาอยู่ได้มากขึ้นอ่าพูดง่ายๆคือเราต้อง balance สองอย่างก็คืออาหารแล้วก็ที่อยู่นั่นเองนะครับอันนี้ผมกำลังอัปเกรดอยู่เนาะจะได้รับประชาชนที่จะมาช่วยงานให้กับตัวของการขุดแร่ของเราเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับอุ้ยระหว่างนี้เก็บอาหารด้วยกันละกัน โอเคก็เก็บเก็บกันไปแค่นี้แหละจบนะครับแล้วก็เรามีปัญหาเรื่องอาหารใช่ไหมก็อาจจะอัปเกรดอันนี้รอไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าคนงานเราว่างเนาะอัปเกรดรอไปเลยก็แล้วกันใช้แร่ยี่สิบนะครับจัดไปคนไหนว่างคนนี้ว่างใช่ไหมอัปเกรดเลยแล้วก็รอเวลานะครับส่วนที่มันขึ้น อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเรากดได้เลยนะมันเป็น อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครนั้นนะครับมันจะได้จากการแบบทำงานของเขาอะเวลาเขาทำงานไปมันก็จะสามารถกดรับ อี เอ็กซ์ พี ได้อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เราจะหาประชาชนได้ในช่วงแรกนะต้องย้ำก่อนว่าเป็นช่วงแรกของเกมนะครับมันจะมีรถอันเนี้ยเราสามารถส่งไปหาประชาชนได้นะครับแต่พอไอ้ระบบเมื่อกี้เปิดแล้วอะที่เป็นเรดาร์ก็คือไม่ต้องไปกดตรงเมื่อกี้แล้วก็คือใช้ระบบนี้แทนนะครับก็จะได้รับประชาชนเพิ่ม ทีนี้เรามาดูสิ่งก่อสร้างประเภทอื่นๆกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอันนี้ครับ Command Center นั่นเองศูนย์บัญชาการครับถ้าเกิดอยากจะให้เราสามารถอัปเกรดเจ้าตัวสิ่งก่อสร้างอื่นได้สูงขึ้นหรือว่าเปิดฟังก์ชันมากขึ้นก็คือตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปแล้วสามารถอัปเกรดได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวของเขาเรียกว่าอะไร prerequisite อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อความต้องการพื้นฐานก่อนที่จะมาสร้างเจ้าสิ่งนี้ได้ต้องทำอะไรมาก่อนอ่ะอย่างเช่นเนี่ยให้ไปอัปเกรดโถงป้องกันกับค่ายฝึกมือปืนใช่ไหมครับเราก็คลิกตรงนี้ได้เลยเห็นไหมมันก็จะมาตรงนี้ครับโถงป้องกันไอ้โถงป้องกันเนี่ยมันคือเวลาศัตรูอ่ะมาบุกบ้านเราอ่ะก็คือมันจะเพิ่มเลือดไงทำให้การป้องกันของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่างก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกันเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออะไรนะเมื่อกี้ค่ายฝึกทหารใช่ไหมครับคือเกมนี้มันจะมีทหารเบื้องต้นอยู่สามหน่วยด้วยกันคือจะมีสายแท้งนะครับแล้วก็จะมีสายโจมตีระยะไกลแล้วก็จะเป็นสาย ดี พี เอส ระยะใกล้นะครับเราสามารถคลิกเข้ามาแล้วก็ฝึกซ้อมได้เห็นไหมครับอ่าก็คือกดฝึกซ้อมได้เลยครับใช้แร่เหล็กเนาะ โอเคถ้าเกิดอยากจะสร้างตัวที่มันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ต้องทำการอัปเกรดหรือว่าเลื่อนขั้นเจ้าสิ่งก่อสร้างอันนี้ด้วยทีนี้ผมอาจจะลืมพูดไปว่าในสิ่งก่อสร้างแทบจะทุกอันเลยครับเราสามารถเอา เอ็น พี ซี เนี่ยไปใส่ได้ซึ่งช่วงแรกท่านผู้ชมจะมี เอ็น พี ซี แค่สี่คนนี้แหละมันอาจจะไม่เพียงพอต่อการเอาไปใส่ในทุกๆอย่างในช่วงแรกก็คือเราจะต้องดูไงว่าใครเหมาะกับอะไรอย่างเช่นอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยเพราะว่ามันบวกเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับถ้าเกิดว่าเราไปสถานที่อื่นอย่างเช่นไอ้ตรงตรงนี้ก็แล้วกันก็คือเป็นอาหารใช่ไหมครับคือเวลาที่เราจะยัดคนเข้าไปอ่ะมันจะมีความสามารถด้วยนะลองคลิกเข้าไปดูอีกทีนะฮะนี่ไงเห็นไหมครับอาหารบวก แปดจุดสาม แต่คนนี้อาหาร สิบสอง สองจุดห้า อาจจะต้องเอาคนนี้มาทำงานแทนนะเนี่ยแต่คนนี้มันทำงานอยู่ที่โรงไฟฟ้าอ่าโรงไฟฟ้านี่ไหนๆก็พูดแล้วนะครับสำคัญเหมือนกันครับคือโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีการผลิตไฟฟ้าให้กับเรานะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะหนูถีบจักรเห็นไหม <laughs> ผลิตไฟฟ้าเพื่อเอาไปทำอะไรวิจัยครับดูด้านซ้ายจำได้ใช่ไหมที่ผมพูดไปก่อนอันนี้การวิจัยเนี่ยมันจะใช้แต้มไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมนะปั่นฟงปั่นไฟกันให้เรียบร้อยแล้วก็การที่เราจะทำการปั่นไฟในห้องนี้ได้เนี่ยเราจะต้องใช้เชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินด้วยอะไรเงี้ยครับอย่าลืมใส่เข้าไปด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมครับใช้เข้าไปเลยแล้วถ้าเกิดเราต้องการวัตถุดิบอันนี้อย่างรวดเร็วเรากดความเร็วสูงได้นะครับมันจะมีแบบว่าเออใช้เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเร่งความเร็วได้เลยอะไรเงี้ยแต่มันจะมีโควต้าอยู่ไม่ใช่ว่าทำได้ตลอดอะไรอย่างงี้นะ ส่วนวิธีการย้ายของนะสมมติว่าผมอยากจะเอาตรงนี้ไปอยู่ที่อื่นทำยังไงทำได้สองวิธีครับกดค้างไว้เลยก็ได้นะมันก็จะเข้าสู่โหมดการย้ายของนะครับก็คือแตะแล้วก็ลากได้เลยจะไปไว้ไหนแค่นั้นแหละจบนะครับหรือจะเก็บก็ได้นะจะวางอะไรก็ได้หมดแล้วแต่ครับตรงนี้ทำได้ เออแล้วเหมืองอ่ะเมื่อขุดไปเรื่อยๆแล้วนะครับแร่มันมีหมดด้วยนะครับเราต้องมาทำการรื้อถอนทิ้งไปนะมันจะได้เป็นช่องว่างๆแบบนี้นะครับแล้วผมก็ดันลืมพูดไปอย่างหนึ่งว่าคือก่อนที่เราจะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรได้เนี่ยเราต้องทำการขุดผนังก่อนนะครับอย่างเช่นตรงนี้เราคลิกได้นะ นอกจากจะมีพื้นที่ว่างแล้วเนี่ยเราจะได้แร่มาด้วยนะครับก็คือจะได้เอาไปทำอย่างอื่นต่อได้ไงเนาะอันนี้ก็อย่าลืมกดเก็บแร่ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขุดกำแพงไปเรื่อยๆแล้วก็บางทีเนี่ยมันจะฟ้องว่าเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปต่อได้แล้วต้องสร้างบันไดก่อนก็สร้างตามที่มันบอกด้วยนะครับคือบางทีมันก็โง่เหลือเกินเอาพูดตรงๆนะอันนี้ผมหงุดหงิดมากเกมนี้คือบางทีนะอันนี้พูดแค่บางทีเท่านั้นนะครับบันไดอยู่ตรงนี้นะแต่มันบอกว่าให้สร้างบันไดก่อนแล้วรู้ไหมมันให้สร้างที่ไหนมันมันให้สร้างข้างๆอย่างเงี้ยคือจะสร้างเพื่ออะไรบันไดอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านะดูดูไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปด้านบนได้แล้วมันบอกให้สร้างบันไดก่อนเดี๋ยวสมมุติละกันผมจะเอามันมาขุดรูนี้นะ อ่ากดเลยนะมันบอกว่าไปไม่ได้ให้สร้างบันไดก่อนใช่ไหมครับเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ไหมบันไดอยู่ตรงนี้ไม่เดินมาแต่จะให้สร้างบันไดตรงนี้เพื่ออะไรเพื่ออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้ อีกสิ่งก่อสร้างหนึ่งที่สำคัญนะครับคือตรงนี้นะครับอันนี้นะจำไว้อันนี้คือมันจะไว้เปิดระบบไอ้นี่ด้วยแหละไอ้จานดาวเทียมอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการรับสมัครเปิดกายปองนั่นเองนะครับเกมนี้มีการเปิดกายปองหาตัวละครด้วยนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนละกันมีอันไหนฟรีบ้าง ฟรีในที่นี้หมายความว่าเราสามารถใช้เงินแคชในเกมเปิดได้ครับซึ่งเกมก็แจกมาในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดเลยก็แล้วกันนะครับบาย เดี๋ยวผมขอกด skip เลยก็แล้วกันนะครับด้านขวาบนเนาะเอากดเปิดทันทีเลยก็ได้สรุปมาเลยก็แล้วกัน ว่ามีใครบ้าง นี่นี่นี่มีสีน้ำเงินมานี่ครับโคแมนครับผมถ้าเป็นตัวละครที่เราเพิ่งได้มันจะมาแนะนำตัวนะตัวละครที่เป็นระดับสีน้ำเงินขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นสายแทงด้วยคนนี้ใช้ได้ อืมผมได้สีน้ำเงินสามคนนะครับคนนี้ถือปืนมาเลย โอ้โหบาซูก้าหรือ อาร์ พี จี สักอย่างหนึ่งอันนี้เป็นจู่โจมสร้าง damage นะครับอีกคนนึงล่ะอีกคนนึงมีแล้วเนาะก็ไม่มาแนะนำตัวครับส่วนการอัปเกรดตัวละครครับจะอยู่ด้านขวาล่างครับคือระบบฮีโร่นั่นเองครับก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกได้เลยจะเอาคนไหนก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างจะมีการอัปเกรดเลื่อนขั้นแล้วก็ skill นะครับก็แค่นี้เองมีแค่นี้นะกดอัปเกรดเลยกันแล้วกันนะครับมันจะใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี เนาะ อันนี้ก็คือได้จากการไปต่อสู้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องมากดตรงนี้ก็ได้นะครับพาเขาไปสู้บ่อยๆก็ level up เหมือนกันทีนี้ทุกห้าเวลครับมันจะใช้ item อีกชิ้นหนึ่งคืออันนี้ครับก็จะหายากนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดแล้วก็คิดดีๆแล้วกันครับ ตัวนั้นต่อมาเป็นระบบ skill นะครับระบบ skill ก็อัปเกรดได้ด้วยนะแต่ว่าต้องมีของก่อนพอดีผมไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับมันสามารถเอาเหรียญตราฮีโร่ elite ไปแลกได้นะครับเป็นเหรียญตราของบารอนนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเลื่อนขั้นอันนี้คือต้องไปเปิดกระป๋องซ้ำก่อนมันก็สามารถเอามาเลื่อนขั้นได้เนาะแล้วก็ระดับความ rare จะสูงขึ้นด้วย นอกจากฮีโร่ที่ใช้ในการต่อสู้แล้วนะครับฮีโร่ที่เขาเฝ้าบ้านเฝ้าเมืองอยู่อ่ะก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือปล่อยให้เขาทำงานไปก็ได้เดี๋ยวเลเวลเขาก็ขึ้นเองอ่ะเนาะเหมือนที่สาธิตให้ดูก่อนหน้านี้ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งก่อสร้างพื้นฐานนะและแน่นอนว่าในอนาคตมันก็จะมีมากกว่านี้จากการสำรวจลงไปด้านล่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเห็นไหมครับ นี่คือนี่คือผมยังไม่ได้สำรวจเลยนะคือมันสามารถสำรวจได้ลึกขนาดนี้เลยนะครับดูดิมี subway ด้วยนะครับเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะเนาะเออแล้วก็ถ้าเกิดอยากสร้างเองก็คือดูด้านขวาล่างที่เป็นรูปค้อนนะครับมันก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆที่เราสามารถสร้างได้ด้วยแต่ในความเป็นจริงช่วงแรกที่มาเล่นอ่ะไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้ครับเพราะว่าเราเล่นตาม quest อยู่ดีอะเกมเนี้ยคือเราก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆมันให้ทำอะไรค่อยทำก็ได้ยกเว้นว่าเออบางทีมันต้องรอเวลาอะไรเงี้ยแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะเร่งความเร็วอะไรเงี้ยเออเราค่อยไปดูอย่างอื่นไปอัปเกรดอย่างอื่นไปวิจงวิจัยอะไรเงี้ยหรือจะไปสู้กับชาวบ้านเขาก็ได้ก็คือกดที่รูปโลกเนาะด้านซ้ายล่างของหน้าจอเลย มันก็จะเป็นแนว MMORTS อย่างที่ผมบอกนี่แหละครับเห็นใคร barrier ไม่มีแล้วเนี่ยก็เข้าไปบวกกับเขาได้เลยถ้าต้องการนะแล้วก็จะมีพวกซอมบี้ต่างๆด้วยนะครับเผื่อเราอยากจะสู้ไงเออไปฟาร์มทรัพยากรทรัพยากรอะไรกันนะฮะเออพูดถึงเรื่องซอมบี้ผมก็ลืมไปอีกระบบหนึ่งเดี๋ยวกลับไปที่เมืองก่อนนะครับกดที่เดิมเลยด้านซ้ายล่างที่เดิมเลยตรงหัวผมนั่นแหละเมื่อกดมาแล้วนะครับมันจะมีเอ่อตรงนี้ครับที่เป็นป้อมปืน ป้อมปืนเนี่ยคือเราสามารถที่จะสั่งให้มันทำลายซอมบี้ได้มันจะได้รับทรัพยากรทันทีแล้วก็ใช้ตัวพลังงานด้วยเห็นไหมครับ อ่ามันก็คือมีพลังงานเหลือแล้วไม่ได้ใช้อ่ะก็อย่าลืมเรียกซอมบี้มาฆ่าด้วยนะครับเป็นไง เรียกซอมบี้มาฆ่าแล้วซอมบี้ตอนกลางคืนนี่โหตาสีแดงเชีย และเนื่องจากเป็นเกมแนว MMORTS นะครับท่านผู้ชมควรจะหาพันธมิตรอยู่ด้วยนะครับด้านขวาล่างเห็นไหมครับเออเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เปิดแล้วหาพันธมิตรอยู่แล้วมันจะสามารถช่วยเหลือผู้เล่นอื่นหรือว่าให้ผู้เล่นอื่นที่อยู่ในพันธมิตรเราเนี่ยช่วยเหลือได้ด้วยนะครับเวลาที่เรากำลังสร้างสิ่งก่อสร้างอ่ะเออก็คือให้พวกเขาเนี่ยมาช่วยลดระยะเวลาในการก่อสร้างได้แล้วมันก็จะมีรางวัลแจกด้วยเห็นไหมครับก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกัน นอกจากนี้นะครับเลเวลของพันธมิตรนะครับจะมีผลกับการเล่นด้วยนะ เพราะว่ายิ่งเลเวลสูงเนี่ยเราจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็หา clan ดีๆอยู่กันแล้วกัน แล้วก็ช่วยช่วยเหลือกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการจะออก clan นะครับดูด้านซ้ายจะมีคำสั่งจัดการอยู่เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถออกจากพันธมิตรก็ได้ ส่วนใครที่เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยก็สามารถตั้งค่าพันธมิตรได้ด้วยนะ มีรายกงรายการย้ายเขตรบฝากข้อความทำได้อื้อเลย ตัว setting ของเกมนี้จะอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปตัวละครเรานั่นเองครับแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับเกมนี้ไม่มีการบังคับตั้งชื่อนะต้องมาตั้งกันเองนะครับแล้วก็เรื่องของภาษาใช่ไหมครับก็คือมาปรับได้ที่ตั้งค่า แล้วก็จะมีคำสั่งตรงภาษาตรงนี้ครับตรงนี้นะเออมันก็มีภาษาไทยด้วยนะครับก็ตามที่เห็นแหละรีวิวเกมนี้เป็นภาษาไทยตั้งแต่แรกเลย เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันครับสรุปสั้นๆเลยคือเล่นตาม quest แล้วก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยว shelter แหกรัวๆจากผู้เล่นอื่นนี่แหละครับ